วันนี้นะครับ เราลองเอากะทิผง ทำอาหารดูแต่เราเคยลองไปเมนูนะอามวันนั้นหล่นหอยดองก็พอได้วันนี้เราเอาแกง ปลาลูกชิ้นฮะดูว่าจะเป็นไงอ่ะอามเอาน้ำใส่กระทะเลย วิธีการทำนะครับทุกคน เราก็ต้อง เอาน้ำเนี่ยให้มันเดือด แล้วเอากะทิผงเนี่ยคนลงไป ใส่นี่นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราก็จะรู้นะว่า มันจะเป็นยังไง อ่ะพอพอพอ คือวันนั้นเราลองกับเมนูหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าพอได้อยู่ เราใส่กล่องเดียววันนี้ก็ลองดูก่อนว่าจะว่ามันจะต้องใส่ประมาณกี่กล่อง นี่ นี่คือ ปลาลูกชิ้นปลาลูกชิ้น นี่ แล้วก็มีแค่ พริกแกงเผ็ดมะเขือ ทำง่ายๆทำง่ายๆ แต่มายากตรงนี้แหละ กลัวไฟช็อต อ่ะได้ดูกันนะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มคนอาร์มอาร์มคนวันนี้อาร์มไม่ค่อยสบายปกติไอ้นี่มันเป็นมนุษย์เหล็ก ปรากฏว่าช่วงนี้ไปแลดมา ใช่ไหมบักอาร์มนี่อาร์มคนคอยคน คนเลยคนเรื่อยๆนี่ มันเป็นกะทิผงนะฮะมันเป็นกะทิผง แต่มันหอม เฮ้ยมึงเบาๆเบาๆเดี๋ยวว่ามันหกไม่ได้แดกกันแน่นอน มันเป็นกะทิผงนะนี่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วฮะมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว นี่คือกะทิผงนะครับทุกคน แต่ถ้าไม่มันเราค่อยใส่อีก มันไหม ไม่น่ามันไปอีกแบบอ่าอ่าคนใหม่ใส่อีกอันหนึ่ง มันเป็นกะทิผงสำเร็จรูปครับ แต่กลิ่น หอมมากกลิ่นค่อนข้างหอมครับ นี่ฮะ เขา เป็นกะทิสำเร็จรูปมันเป็นผงนะครับมันมันเป็นผง หอมกลิ่นหอมอะไรดูฮะ อืม กลิ่นค่อนข้างจะหอมมากๆเลย อ่าคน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 ไว้แล้ว หลังจากกะทิมาเริ่มมันจะไม่เข้ากันหรอกแต่ผมก็อยากจะใส่เลยมันไส้ช้าหิว ค่อยนะค่อยๆนะจ๊ะค่อยๆนะจ๊ะ อืม ใส่พริกแกงไปเลยคนเลยคนเลยเอออามคนเลย คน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  เราก็ใส่เครื่องปรุงแม่งไปเลย ไม่ต้องลีลากันแล้ว เครื่องปรุงตั้งแต่สมัยพระเจ้าหาวเป็นก้อนมาแล้ว นี่ฮะคนให้มันเข้ากัน ให้พริกกับกะทิมันแตกเข้ากัน นี่ฮะ อืม ดู หอมหอมหอม ใส่ยางบางยุ
เหลือนิดเดียวเลยครับ พรุ่งนี้เสร็จหมดแล้ว
นี่ฮะคนให้มันเข้ากันนะคนให้มันเข้ากัน บักอามช่วงนี้บักอามเด็ดไอ้นี่เลยนี่ ใบใบใบอันนี้เลย หอมครับหอมทุกคน แต่ความอร่อยอ่ะวันนั้นลองแล้ว สู้กะทิสดเราไม่ได้ กะทิคั้นจากลูกอร่อยฟาแต่นี่มันเป็นกะทิผงเอา สำหรับ ง่ายๆไวๆนะเดี๋ยวนี้มีมีกะทิผงแล้ว หอมมาหอมหอม พอเราใส่พริกแกงไปด้วยอือ นี่ ร้อยให้เขาเดือดแป๊บหนึ่ง อ่าเดือดแล้วครับเดือดแล้ว เดือดแล้วนะฮะตอนนี้เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว เห็นไหมว่าพอเดือดอ่ะนี่นี่ดูนะฮะนี่ เดือดแล้ว ปลาลูกชิ้นแม่ค้าบอกว่าไม่ต้องล้างหรอกล้างมาแล้ว <laughs> ล้างมาแล้ว เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ โอ้ย เดี๋ยวรอให้รอรอให้มันเดือด รอให้เดือดปั๊บเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับ อร่อยหรือไม่อร่อย โอเค เนี่ยกำลังเดือดแล้วเห็นไหมกำลังเดือด ขั้นตอนต่อไปนะ ใส่มะเขือเลยใส่มะเขือเดือดไปเลย อืม โอ้ยมะเขืออ่อนพริกเลยเว้ย อืม ใส่มะเขือกันไปเลย มะเขืออ่อนมากมะเขืออ่อนมาก ช่วงนี้ผักค่อนข้างแพงฮะ แต่แตงเริ่มถูกแล้วเพราะว่าหมดพอดี พออากาศหนาวปั๊บผักแพง มะเขือเทศ ตอนนี้หลักโลเป็นร้อยนะไอ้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 มะเขือเทศราชินีลูกเล็กอะครับ เดี๋ยว จะตามจะพาไปดูแปลงมะเขือเทศราชินีหมอปลาพวกนี้ กำลังสวยกำลังออกลูก แต่ยังไม่ได้เก็บนะ นี่ฮะหั่นมะเขือเทศใส่ลงไปเลย ไม่ต้องชิมครับเพราะว่าเมื่อกี้เติมไปแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ย บางอามเอาน้ำใส่เลย เออใส่ไปเลยใส่ไปเลยดูไอ้บางอามมาใส่ฮะนี่ อยากบอกว่าหอมมากๆเลยครับทุกคน หอมมาก หอมมากหิวข้าวเลย โอเคเสร็จแล้วแกงปลาลูกชิ้น แกงปลาลูกชิ้นนะครับที่อื่นไปผมไม่เคยเจอโยเคยเจอไหม เจอแต่เพชรบุรีนะปลาลูกชิ้นครับแกงปลาลูกชิ้น อาหารบางอย่างมีแค่เพชรบุรีครับผมไปจังหวัดหลายจังหวัดไม่เจอครับเจอแต่เพชรบุรีครับ
แล้วก็เดี๋ยวได้เวลาไป โซโล่กันในคลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวไปกินกันต่อ ชวบ